สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนนะครับมาที่สวนดงตาลนะเปิดสวนดงตาลก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปอีกทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าทางนี้ คงจะไม่เห็นอ่าต่ายอรทัยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปทางอื่นนะครับ ผมจะไปให้ถึงจนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ โอเคครับผมก็มาที่มาถึงที่สวนดงตาลแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็คนเยอะมากๆนะครับ เป็นวันเปิดสวนดงตาลนะครับ เป็นจุดศูนย์รวมศูนย์รวมของคนหล่มสักก็ว่าได้นะครับ ก็อาจจะมีเป็นบางช่วงนะครับ ที่ผมตัดเสียงออกนะครับ
ฟังแล้วเห็นใจ ข่าวนำกันโอ้วันนี้เราชอบภาพนี้มากเลย ขอบคุณมากนะคะวันนี้ขออนุญาตเก็บภาพความประทับใจตรงนี้ไว้ตลอดไปนะคะ หาได้ยากมากนะคะ ภาพแบบนี้เนาะขอบคุณนะคะ อันนี้ให้เลยเหรอคะ ใส่หมวกให้ก่อน ใส่กับชุดสีแดงนี่เหรอคะปาดมันจะเข้ากันวะเราเนี่ย ชุดหวานหวานแต่หมวกนี่แบบแม่นเลยเนี่ยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ได้ไหมพี่เจี๊ยบมาถัดจากมือหน่อย
บรรยากาศวันนี้คนเยอะมากๆนะครับ เยอะกว่าทุกวันก็ว่าได้นะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันนะครับ หลังจากดูต่ายอรทัยแล้วนะครับ
ถ่ายให้ครบทุกคนนะคะ แต่อาจจะเป็นไปได้ยากนิดนึงนะคะ เพราะต่ายเองก็ตั้งใจร้องเพลงให้กับหลาย ๆ ท่านได้ฟังไปด้วยนะคะเห็นไหมคะมันย้อนแสงเลยเนาะได้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาอีกหนึ่งเพลงนะคะ ช่วยกันดัง ๆ ด้วยนะคะ นี่ขอบคุณค่ะ ป้าเอ๋ย
โอเคครับก็วันนี้นะครับก็มี คนมาเที่ยวสวนดงตาลตาลเยอะมากๆนะครับเพราะว่า เป็นวันแรกนะครับที่ สวนดงตาลนะครับเปิดเป็นอย่างเป็นทางการนะครับก็ จะมีหลายหลายๆมุมนะครับที่ เอ่อ มีไว้ให้เราถ่ายรูปนะครับได้จัดแต่งสวนใหม่นะครับ ปกตินะครับตรงนี้นะครับจะมีรำวงย้อนยุคนะครับ ก็วันนี้มีต่ายอรไทยมานะครับก็เลย ไม่มีนะครับรำวงย้อนยุคนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆนะครับไปชมบรรยากาศอีก มุมหนึ่งนะครับของ อ่า ริมฝั่งแม่น้ำป่าสักนะครับ อยู่ที่อำเภอหล่มสักนะครับที่สวนดงตาลนะครับผม
ขอบคุณค่ะจาก ขอเสียงหน้าไลทุกคนได้แล้ว
โอเคครับเดี๋ยวนี้ที่สวนดงตาลนะครับก็มี เรือด้วยนะครับ ที่ริมแม่น้ำป่าสักนะครับ ก็ทำเหมือนตลาดน้ำนะครับ เหมือนตลาดน้ำที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าที่ต่างๆนะครับ ก็ดูสวยงามมากๆนะครับผม นี่ครับ สวยงามจริงๆนะครับผม คนเยอะนะครับวันนี้
บางหันขอเสียงแต่นางไง ไว้ดีๆฮักกันดูแลกันดีๆนะคะเพราะกว่าสิฮักกันได้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายนะคะแต่ว่าสิ่งที่สิประคับประคองให้ความฮักอยู่นำกันไปได้ดนๆยากยิ่งกว่าอีกนะคะเพราะฉะนั้นสนับสนุนให้ทุกคนมีความฮักนะคะเป็นความฮักที่เบิ่งแยงกันดีๆก็แล้วกันเนาะเอาล่ะ อัน อันโตที่เพิ่ เอิ้นว่าตัวที่มันบ่เวทีเนี่ย เอาเป็นว่าต่ายเองก็บ่ค่อยสะดวกที่สิย่างลงอั่นบันไดเนาะค่ะเนาะ อีแม่แบบว่าให้รางวัลแล้วเป็นหยังลูกสาวคือหยิ่งแท้ว่าซั่นบ่มามาบ่มารับฮอดรางวัลนั่งก็บ่นั่ง บ่ได้หยิ่งเด้อแม่ แต่ว่ามันเจ็บเข่าแหม <laughs> เอาเป็นว่าข้างข้างบนเราสามารถนั่งได้ไหมคะ นั่งได้เนาะแม่เนาะนั่งได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงที่ต่ายเดินไปเมื่อสักครู่นะคะ นั่งได้เลยนะคะ ขึ้นมานั่งได้เลยเนาะจะได้เห็นกันใกล้ๆนะคะ จ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ เอาล่ะ เพลงซาซาผ่านไปหลายเพลงแล้วนะคะ ทั้งเพลงเก่าเพลงดัง เพลงแจ้งเกิดต่ายอรทัยนะคะ และนำบทเพลงใหม่ล่าสุดมาฝากพ่อแม่พี่น้องบ้าน
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับเดินไปตรงนี้นะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอีก ทางฝั่งหนึ่งนะครับ ที่สวนดงตาลนะครับ ก็ ผมก็จะพาเพื่อนนะครับมาดูบรรยากาศทางฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพา ลงไปทางด้านล่างนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆนะครับข้ามไป ดูทางฝั่ง อีกฝั่ง ของสวนดงตาลนะครับ
อยากมีใครสักคน หากใจ เอาลุกได้บ่ลุกได้บ่ หากไม่รู้เป็นการ รู้ไหมว่าใครแอบคิด
โอเคครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอีก มุมหนึ่งนะครับของสวนดงตาลนะครับ ก็ ดูสวยงามเช่นกันนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เป็นบรรยากาศที่ สุดยอดนะครับ ไฟแสงสีประดับประดาได้สวยงามนะครับผม
คิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกั หากไม่มีใจคงซึมเศร้ากันไป
โอเคครับ มาดูมุมนี้อีกมุมหนึ่งครับ ซึ่งเป็นมุมที่สวยงามนะครับ ก็ จะเป็น สะพานนะครับ ที่ ข้ามไปข้ามมาระหว่างริมแม่น้ำป่าสักทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ ดูสวยงามนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆเวที นะครับ
ฮะ สายมือนี่กับหม้อต้นบ่คะ แม่บอกว่าให้เป็นหม้อต้นน้ำแน่ เอามาไว้ที่ข้าง กิน แดนเซอร์ชั่วคราว
โอเคครับ ตรงนี้ก็มีเรือนะครับ ให้เช่าพายเล่นด้วยนะครับ
ได้บ่ อย่าคิดแพงเด้อ พี่เนาะพี่เนาะ ส่วนมากส่งท้ายปี <laughs> มาพร้อมยัง โอ้ย้อนแสง อยู่ข้างบนเราสามารถมีไฟได้ไหมไม่ได้ คนคันมีญาติมีเพื่อนก็ถือว่าโชคดีไปแต่บางคนไปสู้ด้วยลำพังมันลำบากมากนะคะกว่าจะก้าวผ่านในแต่ละช่วงวินาทีเพราะฉะนั้น ก็ให้ทุกคนได้มาร่วมรำลึกถึง ถึงใจบ่ถึงใจบ่ ก้าวขึ้นรถไฟใจสาวส่ำน้อยคอยห้ำฮอ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ถ่ายจากมุมหน้าเวทีนะครับผม